สวัสดีชาวเพื่อนกีต้าร์ทุกคนนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเพลงไม่ตายหรอกเธอนะครับของโลโซชุดแรกเลยนะฮะเพลงนี้เป็นเพลงอะคูสติกมันก็ไม่เชิงนะครับก็คืออาจจะมีเครื่องสายมีอะไรโผล่มาบ้างล่ะแต่นะครับเพลงนี้ก็จะเล่นด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวหลักๆนะคอร์ดที่ใช้ก็คือเป็นคีย์ C นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ คือปัญหาของเพลงนี้แล้วก็ที่จะนำมาเป็นคอนเทนต์ในคลิปนี้คือ เวลาเล่นด้วยคอร์ดจริงๆเนี่ย เสียงมันจะสูง มันสูงตรงที่ว่าพี่เสกเนี่ยแกตั้งกีตาร์เป็น E flat นะครับแกไม่ได้ตั้งคีย์ปกตินะครับแกตั้งเสียงต่ำลงครึ่งหนึ่ง เวลาร้องท่อนฮุกเนี่ยถ้าสมมติเราเอากีตาร์ตัวนี้ซึ่งเป็นกีตาร์ที่ตั้งเป็น E ปกติเนี่ยมันจะสูง ถ้าท่อนแรกๆมันพอไหวอยู่ อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อันนี้พอไหวอยู่ แต่ท่อนฮุกเนี่ยแต่ท่อนแรกก็อาจจะพอผ่านอยู่แต่พอเจอท่อนที่สองเนี่ยแหกปากไม่ไหวฮะ หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอช้ำโอ้มาเจอตรงนี้เข้าไปหนักฮะ หนักเลย <laughs> ดังนั้นนะครับผมเนี่ยก็เลยเวลาจะเล่นเพลงนี้นะผมมักจะถ้าเป็นกรณีที่ใช้กีตาร์ตั้งแบบว่าคีย์มาตรฐานคีย์ E ทั่วๆไปเนี่ยผมมักจะเอามาเล่นคอร์ด A คือปกติผมจะชอบตั้งกีตาร์แบบว่าเป็นคีย์ E อยู่แล้วนะฮะอย่างตัวนี้เป็นหลักอย่างเงี้ยผมก็จะมาเปลี่ยนคอร์ดใหม่เลยถ้าเพลงนี้นะ ฮะแต่ความยากก็คือ ท่อนแรกเพราะว่าเปลี่ยนจาก C เนี่ยมาเป็น A เนี่ยเสียงมันจะโอ้โหนะฮะ ขึ้นมาตรงนี้เลย ห่างกันตั้ง3เลยนะฮะเสียงมันก็เลยต่ำต่ำมากนะต้องคุมเสียงให้ดีๆ จากที่มีปัญหากับเสียงสูงในคอร์ด C เนี่ยพอมาเปลี่ยน A เนี่ย ตอนแรกจะมีปัญหากับเสียงต่ำ อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด คือวิธีการของผมเวลาออกเสียงต่ำๆเนี่ยผมจะออกเสียงจากริมฝีปากอันนี้ไม่ได้กวนนะก็คือไม่ได้ว่าเปล่งแบบว่ามาจากทางคอนะครับไม่ได้ว่าออกมาจากตรงนั้นคือมาควบคุมเสียงเนี่ยด้วยริมฝีปากลักษณะเหมือนคล้ายๆของการพูดเนี่ย นะฮะ เพราะว่าเสียงมันต่ำมาก ก็เลยจะควบคุมที่ริมฝีปากเนี่ยแทน อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิดมันจะต่างกับตอนร้องด้วย C ถ้าร้องด้วย C เนี่ยก็คือใส่มาเต็มตั้งแต่ แก้มตั้งแต่คอนี่ขึ้นมาเลย อย่าได้ไหม อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิดเนี่ยเปล่งออกมาทั้งจากคอเลย นะฮะแต่ถ้าพอมาเป็นคีย์ A ปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็เลยจะต้องแบบว่าระมัดระวังจริงๆแต่พอเป็นท่อนฮุกมันจะพอดีเลยฮะมันจะพอดีเลย หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉันพอดีเลย ที่เธอทำที่เธอทำก็ยังพอได้อยู่พอไหวอยู่ยังพอแหกปากได้อยู่แต่ถ้าที่เธอทำตรงนี้ C เนี่ยโอ้หนักเกินนะครับนะครับคืออันนี้ก็คุยอาจจะไม่ใช่มือใหม่นะที่เล่ามาเนี่ยแต่ถ้ามือใหม่บอกเอาบอกคอร์ดหน่อยจะไปแปลงคอร์ดยังไงจัดให้นะครับแต่จัดให้ไม่หมดนะฮะที่เหลือเอาไปรวบรวมไปคำนวณกันต่อเองถ้าต้นฉบับเข้ามาคอร์ด C นะครับให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด A เลย อันนี้ผมจะบอกตั้งแต่วรรคแรกท่อนแรกเลยนะ <coughs> ต้นฉบับถ้าเข้ามา C ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด A ต้นฉบับถ้าเข้ามา E minor ให้เราเปลี่ยนไปเป็น F ไปเปลี่ยน C sharp minor ต้นฉบับถ้าเขามาเป็น A minor ให้เราเปลี่ยนเป็น F sharp minor ต้นฉบับถ้าเป็น D minor ให้เราเปลี่ยนเป็น B minor ต้นฉบับถ้าเป็นคอร์ด G ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด E ต้นฉบับถ้าเป็นคอร์ด F ให้เราเปลี่ยนเป็นคอร์ด D นะครับ ตามนี้แหละทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ <laughs> คืออันนี้อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่ตรงที่ว่าพอเปลี่ยนและคอร์ดยากขึ้นเนี่ยดิโอ้ทำไมมันลึกลับซับซ้อนหลายหลายหลายอย่างจัง <laughs> ใช่ครับพอเปลี่ยนปุ๊บแล้วมีแต่คอร์ดทาบนี้ทั้งนั้นเลยคอร์ด A ก็ยากนะฮะ C sharp minor F sharp minor B minor โอเคล่ะผมนะฮะมีแนวทางให้แก้ไขได้อยู่มีคาโป้ไหมมันจำเป็นต้องมีของมันต้องมีนะคาโป้นะครับอุปกรณ์สำหรับคนเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยากจะเปลี่ยนคอร์ดทดคีย์นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยฮะช่วยได้เยอะเนี่ยคาดคาโป้ลงไปนะครับแล้วก็จับฟอร์ม G นะ คาดคาโป้ลงไปเฟสที่3ปึ๊บแล้วก็จับฟอร์ม G นะฮะถ้าจับฟอร์ม G ก็จะงงอีกอ่ะ ก็จะเป็นคอร์ด A เป็นคีย์ A อ่ะจัดให้อีกก็ได้ไหนๆก็ได้พูดถึงแล้วถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนเป็นฟอร์ม G ถ้าต้นฉบับเขาเป็น C เราก็เปลี่ยนเป็น G ถ้าต้นฉบับเขาเป็น E minor เราก็เปลี่ยนเป็น B minor ในฟอร์ม G หรือจะเอาคอร์ด D ก็ได้นะฮะเอาคอร์ด D มาแทนก็ได้ตรงนี้ถ้าต้นฉบับเขาเป็น A minor เราก็เปลี่ยนเป็น E minor นะฮะถ้าต้นฉบับเขาเป็น F เราเปลี่ยนเป็น C ต้นฉบับเป็น G เราเปลี่ยนเป็น D โอเคชัดเจนนะฮะต้นฉบับเป็น D minor เราก็เปลี่ยนเป็น A minor มันก็จะง่ายตามจริงนะมีคาโป้เนี่ยสามารถเลือกคีย์ได้เลยนะฮะถ้าจะจับฟอร์ม G เนี่ย เลือกได้เลยนะครับว่าจะคาดตรงไหนถ้ามองว่าเฟสที่3มันดูเหมือนมันหย่อนๆไปอยู่นะครับอยากจะให้สูงกว่านี้สักหน่อยนึงก็ขยับมาเป็น4ก็ได้นะครับจาก G มันก็จะกลายเป็น A flat ก็จะสูงขึ้นไปอีก อย่าได้ไหม เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าจับฟอร์ม G มันจะต้องมาตรงนี้นะครับถ้าคาดคาโปต้อง3นะ ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิดเห็นไหมก็จะพอได้อยู่เอานะครับนี่คือเพลงไม่ตายหรอกเธอนะครับของวงโลโซไม่แน่ใจว่า 2539 หรือเปล่าผมก็รู้จักแต่เพลงเก่าๆนะขออภัยนะครับถ้าติดตามกันก็จะเพลงใหม่ๆนี่โนเลยสำหรับผมไม่ได้นะครับเอาไปลองฝึกลองเล่นลองประยุกต์ดูเป็นความรู้อีกแบบครับ